คุณนิดได้รับของแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงคะ ของยายใหม่สดไหมคะ CF กันเข้ามาเยอะๆนะคะ โปรโมชั่นนะมีวันนี้วันเดียวนะคะ ท่านผู้ชมอยากจะชมสินค้าเพิ่มเติม ดูในโปรไฟล์ของยายได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะคะ ยายต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้โห ปรบมือให้เลยค่ะยาย เดี๋ยวนี้นี่ขายดิบขายดีขายเก่งมากเลยนะคะ แล้วไม่ต้องมีอะไรให้หนูช่วยแล้วเหรอคะ
แน่นอนสิจ๊ะ เดี๋ยวเนี้ย ยายอะทำเองได้แล้ว ไม่ต้องพึ่งเธอหรอก อ่ะ เอานี่ไปกิน
ให้หนูกินเหรอ ทำไมใจดีจังเลยอะยาย
ก็มันแพ็คไม่ค่อยสวยอ่ะ สินค้าของยายอ่ะ มันต้องได้มาตรฐาน ถ้าไม่ได้คุณภาพเนี่ย ยายไม่ส่งหรอก
เยี่ยมเลย อร่อยอะ
เห็นถึงความสำเร็จของยายแตงกันไปแล้ว พี่ๆรู้ไหมว่า นอกจากการขายสินค้ามีคุณภาพและบริการที่ดี การเป็นร้านใน Shopee ที่มีคะแนนความประพฤติที่ดี จนได้เป็นร้านค้าแนะนำก็เป็นอีกกลไกสำคัญที่ Shopee จะช่วยเพิ่มโอกาสการขายสินค้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีก และยังได้รับสิทธิพิเศษมากมายอีกด้วย ได้เป็นร้านค้าแนะนำดียังไง ร้านที่ได้ติดป้ายร้านค้าแนะนำก็มันเหมือนกับมาติดป้ายหน้าร้าน การันตีว่าร้านของพี่ๆได้รับการคัดเลือกมาแล้วจาก Shopee ที่มีบริการที่ดี มีสินค้าคุณภาพ เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้า และยังช่วยเพิ่มการมองเห็นได้อีกด้วย เพราะสินค้าจากร้านค้าแนะนำจะได้รับการโชว์ขึ้นในหน้าแรก ช่วยให้ลูกค้าค้นหาสินค้าของร้านพี่ๆเจอได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าร้านไหนก็จะเป็นร้านค้าแนะนำได้นะคะ การจะได้เป็นร้านค้าแนะนำใน Shopee ขอบอกว่าไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไป เพราะจะต้องสร้างมาตรฐานตามที่ Shopee กำหนด โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนดังต่อไปนี้ค่ะ มียอดขายที่ดี มีคำสั่งซื้อตั้งแต่ 100 ครั้ง หรือมียอดขายตั้งแต่ 30,000 บาทในช่วง 30 วัน จำนวนผู้ซื้อไม่ซ้ำกัน ตั้งแต่ 15 คนขึ้นไปในช่วง 30 วัน ไม่รวมคำสั่งซื้อที่ไม่สำเร็จ คะแนนร้านค้าตั้งแต่ 4.5 อัตราการสั่งซื้อที่ไม่สำเร็จและจัดส่งล่าช้าน้อยกว่า 10% ตอบกลับแชทมากกว่า 70% สินค้าพรีออเดอร์ส่งสินค้าล่าช้าไม่เกิน 5 วัน เมื่อผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดแล้ว ระบบจะส่งแจ้งเตือนไปยังร้านของพี่ๆในทุกๆวันพฤหัส พี่ก็แค่กดลงทะเบียนยืนยันและอัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชน หากเอกสารถูกต้องเรียบร้อย ร้านของพี่ๆก็จะได้ขึ้นเป็นร้านค้าแนะนำในวันถัดไปค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ยายเขียนอะไรอยู่เหรอคะ
เขียนการ์ดขอบคุณลูกค้าอยู่นะสิ
อืม
จะบอกให้นะ ถ้าอยากจะให้ร้านเรานะขายได้ดี สิ่งสำคัญที่สุดนะเราจะต้องตั้งใจ
อืม
แล้วก็ใช้ใจทำด้วย ให้ลูกค้าน่ะรับรู้ถึงความใส่ใจของเรา แล้วเรื่องแชทน่ะ
อืมอืม
อย่าดองแชทลูกค้าจะรอนานทำให้เราเสียคะแนนได้
อ๋อใช่
เทคนิคการตอบแชทลูกค้า ฟีเจอร์การแชทใน Shopee เป็นเครื่องมือที่ทำให้พี่ๆสามารถพูดคุย ตอบคำถามกับลูกค้าได้แบบทันที เปรียบเสมือนเวลาที่ลูกค้าเดินมาสอบถามที่หน้าร้าน พี่ๆสามารถสร้างโอกาสในการแนะนำสินค้า ปิดการขายได้ และยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้อีกด้วยค่ะ 3 เทคนิคตอบแชทอย่างมีประสิทธิภาพ ตอบเร็วและสุภาพ เป็นมิตร ละเอียดครบถ้วน มีข้อความที่จูงใจผู้ซื้อเพื่อให้เกิดยอดขาย เช่น แนะนำสินค้าที่คล้ายกันเพิ่มเติม หรือแจ้งโปรโมชั่นส่วนลด มีความเป็นมืออาชีพในการพูดคุยกับลูกค้า รับมือกับคำติชมอย่างสุภาพ และแก้ปัญหาอย่างถูกวิธี ตอบแชทดี ตอบแชทไว ได้อะไรบ้าง อัตราการตอบแชทของร้านค้าเป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่ Shopee จะใช้ประเมินร้านค้าแนะนำ โดยจะมีคะแนนการตอบกลับแชทโชว์ขึ้นที่ด้านบนสุด เมื่อลูกค้าเห็นเปอร์เซ็นต์แชทที่เยอะ จะช่วยสร้างความมั่นใจ และจูงใจให้ลูกค้า สามารถเข้ามาสอบถามสินค้ากับพี่ๆได้โดยตรง เพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
นี่ไง ผลของการขายของมีคุณภาพ ใส่ใจลูกค้า เห็นไหมคะแนนยายอะปังไหม
โอ้โหยายฉันวัยรุ่นใหญ่แล้ว
อ๋อ ไหนๆก็มาแล้วนี่ออเดอร์ยายเยอะมากมา ช่วยยายแพ็คของเลยเร็วๆ
ได้ค่ะ มา
เดี๋ยวยายเขียนต่อกัน
จริง
อ๋อ แล้วเป็นไงล่ะเรียนออนไลน์ของเธอน่ะ
ดีมากเลยค่ะ ดีไม่มีเอเลยค่ะ
จริงๆอะ เอฟมาใหม่เนี่ย
Shopee Shopee
ลูก